นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
Honda Scoopy Honda Scoopy ในปี 2021 นี้ ได้ถูกค่าย Honda จับมายกเครื่องครั้งใหญ่ เพิ่มความสดใหม่ ให้ตอบสนองต่อการใช้งานเป็นรถประจำบ้านที่ขับขี่ง่าย ใช้สะดวกและประหยัดน้ำมัน โดยตัวเฟรมแบบใหม่ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ด้วยการปั๊มขึ้นรูปแบบเดียวกับรถยนต์ ให้ความแข็งแรงทนทานและมีน้ำหนักเบา ทำให้ตัวรถมีน้ำหนักรวมรถถึง 5 กิโลกรัม ทำให้ควบคุมรถง่าย จึงขับขี่ได้สนุก คล่องตัวกว่าเดิม ในส่วนของเครื่องยนต์ถูกเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์รุ่น ESP New Generation ขนาด 110 cc หัวฉีด PGM-FI ทำให้มีอัตราเร่งที่ดีขึ้น เพิ่มอัตราประหยัดน้ำมันให้สูงสุดถึง 55.6 กิโลเมตรต่อลิตร จากการทดสอบภายใต้มาตรฐานไอเสียระดับ 7 โดยสถาบันยานยนต์ และระบบการสั่นสะเทือนหน้าเป็นเทเลโคปิก ด้านหลังเป็นยูนิตสวิง ส่วนระบบห้ามล้อหน้าเป็นไฮดรอลิก ดิสเบรก คอมไบเบรก ด้านหลังเป็นดรัมเบรก นอกจากนี้ Honda Scoopy ยังได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เข้ามาเสริมความสบาย อาทิไฟหน้า LED เต็มวง กล่องเก็บของ U-Box ความจุ 15.4 ลิตร ช่องเสียบชาร์จโทรศัพท์ USB ที่แขวนสัมภาระ แบบพับเก็บและล็อกได้ และระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ ที่ทั้งตอบโจทย์และใช้งานง่ายสุดๆ ในส่วนของราคา Honda Scoopy ราคาเริ่มต้นที่ 49,100 บาท